สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า ไพรมัจจุราช ตอนจบค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นิกรปวดแสบปวดร้อนและคันมากกว่าเพื่อน ตอนนี้คณะพรรคสีสหายดูแล้วไม่ผิดอะไรกับคณะวานอนอยู่ไม่สุข กิมหงวนขับม้าเข้ามาหยุดยืนใกล้ๆ แล้วก็พลอยผสมโรงเกากับเขาด้วย บรรดาทหารรักษาพระองค์ต่างพากันมองดูพวกเจ้านายอย่างแปลกใจ และไม่มีใครทราบได้ว่า เพราะอะไรคณะพรรคสีสหายจึงมีอันเป็นไปเช่นนี้
ว้า นี่มันอะไรกันโว้ย
เจ้าคุณปัจจนึกร้องพลางเกาหัวล้านของท่าน
ทั้งเจ็บทั้งคันไปหมดแล้วโอ้ยอุ้ยทำไมมันถึงได้คันอย่างนี้ อุ้ย ไอ้กรคงอุตริปล่อยหมาหมุยไปแน่
นิกรสูดปากลั่น เขาเกาก้นแกรกแกรกแล้วพูดกับพ่อตาของเขา
หมาหมุยครับคุณพ่อโอ้ยผมให้ไอ้หงวนมันใช้ต่อสู้กับเจ้าตรีภพ แต่บังเอิญลมมันพัดหวนกลับมาทางเรา หมาหมุยที่ไอ้หงวนสลัดไปทางตรีภพจึงกระจายไปทั่วแล้วก็เล่นงานเรา โอ้ยโอ้ยนี่แหละครับทุกขโตทุกขฐานังให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวงุยในที่สุด กรรมก็สนองผม
เจ้าคุณปัจจนึกยกมือขึ้นมาเกาที่ซอกคอแล้วนั่งกระดุกกระดิกบนหลังม้าศึกของท่าน ท่านฝืนยิ้มให้เสียงหวนแล้วกล่าวว่า
เก่งมากเจ้าหงวน ฝีมือทวนยาวของเจ้านั้นแน่เหลือเกิน ต่อไปนี้นครเวียงดอย คงจะร่มเย็นเป็นสุขอุ้ยเมื่อไอ้ตรีภพถูกฆ่าตายเช่นนี้ โอ้ย คันเหลือเกินโว้ย อุ้ยโอ้ยคันไปหมดทั้งตัวโอ้ย ไอ้กรไม่ควรอุตริเลย
คณะพรรคสี่สหายและเจ้าคุณปัจจนึกกับเจ้าแห้วต่างพากันลงจากหลังม้า ถอดเสื้อเกราะออกเกาแกรกแกรกกระโดดโลดเต้นไปตามกัน
โอ้ย
ดร.ดิเรกร้องลั่น
โอ้เป็นคันเว้ย ฝรั่งเป็นคันไปหมดทั้งตัวแล้ว
นิกรพูดพลางหัวเราะพลาง
คนไทยก็คันจนแทบจะทนไม่ไหวเหมือนกัน อุ้ย ทั้งแสบทั้งคันแย่แล้วโอ้ย ช่วยเกาให้ข้าทีเถอะว่าไอ้แห้ว
เจ้าแห้วเกาพลางสูดปากพลาง
รับประทานผมน่ะ โอ้ยแทบจะขาดใจตายอยู่แล้วนะขอรับ อุ้ย รับประทานเฮ้ยยิ่งเกาก็ยิ่งคัน
เสียงหวนตะโกนสุดเสียง
เข้าวังเว้ยพวกเรา ทหารเว้ยเลิกแถวแล้วกลับเข้าวังได้
พูดจบ อาเสียก็วิ่งเข้าไปยังศพของตรีภพ เขากระชากดาบออกมา ก้มตัวลงทำท่าจะตัดศีรษะจอมกบฏ แต่แล้วก็นึกเสียวไส้ทำไม่ลง กิมหงวนก็เลยวิ่งกลับมาหาคณะพรรคของเขา ต่อจากนั้น คณะพรรคสี่สหายกับเจ้าแห้วก็พากันเดินกลับเข้าวังอย่างรีบร้อน เดินพลางเกาพลางไม่ผิดอะไรกับลิงแสม ท่านเจ้าคุณบ่นกระปอดกระแปด ทุกคนถูกหมามุ้ยเล่นงานคันคะเยอไปทั่วตัว และในชั่วโมงเดียวกันนั่นเอง เจ้าแม่สุริยาได้เชิญคณะพรรคสี่สหายพร้อมด้วยเจ้าคุณปัจจนึกกับเจ้าแห้วไปเฝ้าพระองค์ที่ห้องพิเศษ อันเป็นห้องพิเศษไว้สำหรับใช้ประชุมนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ห้องที่กล่าวนี้มีโต๊ะสี่เหลี่ยมแบนตั้งอยู่โต๊ะหนึ่ง และมีเก้าอี้ขนาดใหญ่ตั้งเรียงราย สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้วนั่งเรียงรายกันเหมือนพระอันดับ พระนางสุริยาประทับเด่นอยู่บนพระเก้าอี้ใหญ่สีทอง ซึ่งนิกรกำลังสนใจมาก เพราะถ้าหากว่าพระเก้าอี้ตัวนั้นทำด้วยทองคำจริงๆดังที่ทหารยามบอกกับเขาแล้ว นิกรก็จะใช้ความพยายามนำพระเก้าอี้ไปกรุงเทพให้จงได้ เจ้าแม่สุริยานั้นมีพระพักตร์ยิ้มแย้มแจ่มใสผิดปกติ พระองค์รับสั่งขึ้นด้วยเสียงกังวาน ท่านทั้งหลาย ข้าขอขอบพระคุณพวกท่านอย่างยิ่งที่ได้กรุณาปราบปรามพวกกบฏตรีภพจนราบคาบ สำหรับทหารกบฏนั้น ทั้งนายทหารและพลทหาร ข้าได้อภัยโทษให้เขาแล้ว และให้เขารับราชการต่อไปตามเดิม อ้าวคุณนิกรหลับซะแล้ว นิกรพึมพำทั้งๆที่เขาหลับตา
เถอะนะพูดมาเถอะครับ ถึงผมหลับตาแต่หูของผมก็คอยฟังอยู่เสมอ
สุริยาทรงพระสวนเบาๆ <laughs> ณ โอกาสนี้ข้าจะขอแต่งตั้งให้อาเสี่ยกิมหงวนเป็นจอมอัศวินผู้ยิ่งใหญ่แห่งเวียงดอย เพื่อตอบแทนคุณงามความดีของท่าน ทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านเป็นผู้สังหารตรีภพได้ ความดีความชอบของท่านในครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก รับสั่งจบ มหาเทวีก็ลุกขึ้นจากพระเก้าอี้ ถือพระแสงดาบใหญ่ เสด็จมาประทับยืนกลางห้อง และพยักพระพักตร์เรียกเสียงหวน อาเสียหน้าแดงก่ำเพราะความปลื้มปิติ เขาผุดลุกขึ้นยืน เดินออกมาเฝ้าเจ้าแม่สุริยาในระยะใกล้ชิด พลเอื้อมมือผลักหน้านิกรเพื่อนเกลอของเขาทันที
เฮ้ย ตื่นขึ้นดูไอ้เสียเขาหน่อยเถอะวะ
นายจอมทะเลนลืมตาโพลง อาเสี่ยกิมหงวนหันมายิ้มให้เพื่อนเกลอของเขา แล้วทรุดตัวนั่งคุกเข่า เม้มปากแน่น พระนางสุริยายกพระแสงดาบขึ้นมาวางบนบ่าขวาของอาเสี่ยกิมหงวน และประทานดาบให้ กิมหงวนจับพระหัตถ์ขวาขึ้นบรรจงจูบ แล้วยิ้มแย่ๆ เอ๊ะ นี่คุณถ้าจะกินน้ำพริกเป็นแน่ เหม็นกะปิติดมือนี่ครับ สุริยาทรงขวยอาย อุ๊ย อะไรก็ไม่รู้ อาเสี่ยนี่แหละ ต่อจากนี้ไป ท่านย่อมมีสิทธิอิสระทุกอย่างในนครนี้ แม้ท่านจะทำผิดกฎหมายใดๆก็ได้ ไม่มีผู้ใดจะฟ้องร้องกล่าวโทษท่าน เพราะท่านเป็นอัศวินใหญ่ของเรา เสียงหวนหัวเราะ <laughs> คุณสุริยาครับ ขอให้เราพูดคุยกันอย่างกันเองดีกว่า เจ้าพลขวานผมให้ช่วยบอกคุณว่า พรุ่งนี้เช้า พวกเราจะออกเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว พระนางสุริยาพระทัยหายวาบ หันพระพักไปทางนายพัชราภรณ์เป็นความจริงเหรอคะพล พลยิ้มแห้งๆ จ้ะ สุริยา ในวันพรุ่งนี้ พี่จะเดินทางไปจากเวียงดอยอย่างแน่นอน เจ้าคุณปัจจนึกพูดเสริมขึ้น
พวกเราได้จากบ้านมานานแล้ว ทั้งบ้านและพรรคพวกทางกรุงเทพ เขายังไม่รู้ว่ากิมหงวนนั้นจะเป็นตายร้ายดีประการใด ลุงก็เลยถือโอกาสนี้ กล่าวคำอำลาหลานสาวในนามของพวกเราด้วย
พระพักตร์ของพระนางสุริยาเศร้าสลดทันที พระองค์พยายามปลอบพระทัยให้เข้มแข็ง มหาเทวีได้ทอดพระเนตรนายพัชราภรณ์ด้วยความรักและอาลัยยิ่ง พลจากไปในครั้งนี้ คงจะเป็นการจากกันชั่วนิรันดร พลขา ดิฉันทราบดีว่า เรานั้น คงไม่มีหวังที่จะได้พบกันอีก แต่อย่างไรก็ตาม ความรู้สึกของดิฉันที่มีต่อพี่นั้น มันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงชั่วฟ้าดินสลายเชียวค่ะ อาเสียถอนหายใจเฮือกใหญ่ เฮ้ย ก็ผมเคยเตือนคุณแล้วนี่นาคุณสุริยา คุณไม่น่าไปหลงลมปากไอ้พลให้มากเกินไป เพราะว่าผมได้บอกแล้วว่า ไอ้เพื่อนผมคนนี้ไปที่ไหนต้องมีเรื่องชู้สาวที่นั่น แฟนของเขาอ่ะมีนับพันแล้ว ผมเองเป็นผู้ชายแท้ๆ บางครั้งนึกอยากจะแต่งงานกับไอ้พล
เฮ้ย
เจ้าคุณปัจจนึกตวาดแวด
แต่งกันได้แล้ววะผู้ชายด้วยกัน
เสียงหวนหัวเราะฮือฮือ เดินกลับมาที่โต๊ะแบน และเขาก็กล่าวกับพรรคพวกของเขา ไปพักผ่อนกันเถอะเว้ยพวกเรา ปล่อยให้ไอ้พลมันล่ำลาคุณสุริยาบ้าง เจ้าพลกับคุณสุริยาคงจะต้องการพูดคุยกัน2 ต่อ 2มากกว่า ดร.ดิเรกเห็นพ้องด้วย
อะไร สุภาษิตของชาวภารตะบทหนึ่งกล่าวไว้ว่า หมูจะหามอย่าเอาคานเข้าไปสอด หัวเมียเขาจะกอดอย่าไปแอบดูเขา
เสียงหัวเราะดังขึ้นลั่นห้องโถง นิกรกับนายแพทย์หนุ่มและเจ้าคุณปัจจนึกกับเจ้าแห้ว ต่างก็พากันลุกขึ้น ก้มศีรษะถวายคำนับเจ้าแม่สุริยา ต่อจากนั้นก็เดินเป็นแถวเรียงเดี่ยวออกไปจากห้อง พอร่างของคณะพรรคสี่สหายได้ลับไปจากสายตา นายพัชราภรณ์ก็รีบลุกขึ้นยืน พระนางสุริยาทรงกันแสงกระซิกกระซิก รอยประโลมนั้นมันยังคงจารึกอยู่ในพระทัยของพระองค์เสมอ และจนวันตาย มหาเทวีก็คงจะหาลืมพลไม่ พี่ รับสั่งเสียงเครือ วิ่งเข้าไปกอดนายพัชราภรณ์ พลตวัดร่างอันแน่งน้อยไว้ในวงแขน แล้วเขาก็ก้มลงจูบพระโอษฐ์อันจิ้มลิ้มอย่างทนุถนอม ก่อนจะพลบค่ำวันนั้นเอง คณะพรรคสี่สหายก็ได้พากันเดินท่องเที่ยวชมนครเวียงดอยเป็นครั้งสุดท้าย และบัดนี้ สันติภาพกลับคืนมาแล้ว บรรดาประชาราษฎรชาวเมืองเวียงดอย ต่างก็พากันยกย่อง เทิดเกียรติคณะพรรคสี่สหาย เท่าที่เขาได้ร่วมมือกันทำการปราบปรามกบฏได้จนราบคาบ เจ้าแม่สุริยามีรับสั่งให้ช่างหลวงเตรียมสร้างอนุสาวรีย์ของอาเซียกิมหงวนไว้ที่ใจกลางเมือง โดยจะให้ช่างปั้นอาเซียกิมหงวนจากรูปถ่ายของเขา ทั้งนี้ก็เพื่อให้ประชาชนได้ทำการสักการะบูชา ในฐานที่กิมหงวนเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของเมืองนี้ มันเป็นเวลาเกือบ 18 นาฬิกาแล้ว เวียงดอยปกคลุมด้วยหมอกบางๆทั่วทุกหนทุกแห่ง อาเสี่ยกิมหงวนพาคณะพรรคของเขามาหยุดยืนที่หน้าถ้ำใหญ่แห่งหนึ่ง เขามองดูทหารยามสองคนซึ่งยืนอยู่ที่ปากถ้ำ มีหอกเป็นอาวุธประจำตัว แล้วอาเสี่ยก็หันมายิ้มกับเพื่อนเกลอของเขา ถ้ำเนี้ยคงจะมีความสำคัญอะไรบางอย่างแน่นอนถึงได้มีทหารเฝ้า นิกรว่า หรือว่าข้างในเขาพิมพ์แบงค์ปลอมกัน ไม่ก็เป็นบ่อนการพนันเถื่อนหรือมิฉะนั้นก็ฉายหนังโป๊ เจ้าคุณปัจจนึกยกมือขึ้นมาแล้วเขกศีรษะของนายจอมทะเลนเบาๆ
แกอยู่เฉยๆดีกว่า และอย่าพยายามออกความเห็นอะไรเลย
อาเสี่ยเดินเข้ามาถามทหารยามร่างสูงใหญ่คนหนึ่ง เฮ้ย ในนามของอัศวินผู้ยิ่งใหญ่และอยู่เหนือซึ่งกฎหมายแห่งนครเวียงดอยนี้ สูเจ้าจงบอกข้าสิว่า ในถ้ำนี้มีอะไรอยู่ ทหารยามกล่าวตอบกิมหงวนอย่างนอบน้อม
ท่านผู้ยิ่งใหญ่เหมือนสัตว์โบราณ ในถ้ำนี้เป็นที่เก็บพระราชทรัพย์ของมหาเทวีและอดีตกษัตริย์
กิมหงวนลืมตาโพลง
งั้นเหรอ หลีกทางให้ข้า ข้าจะพาพรรคพวกของข้าเข้าไปชมราชสมบัติต่างๆ ไม่ต้องกลัวว่าพวกข้าจะหยิบฉวยเอามาเว้นแต่พวกเจ้าจะเผลอเรอเท่านั้น
ทหารยามอีกคนหนึ่งยิ้มให้เสียงหวนแล้วกล่าวว่า
ข้าแต่ท่านจอมอัศวิน ท่านอาจจะไม่ทราบว่าถ้ำนี้เป็นเทวสถานอันศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดย่างกรายเข้าไปได้เลย เว้นแต่เมื่อถึงคราวจะต้องมีการบวงสรวงเทพเจ้าและอดีตกษัตริย์ แม้กระทั่งตรีภพจอมกบฏมันก็ยังไม่กล้าล่วงล้ำเข้าไปในเทวสถานแห่งถ้ำนี้ ขอได้โปรดอย่าเข้าไปเลยท่านจอมอัศวิน
อาเสี่ยชักฉิว
หลีกไป เจ้าเป็นแต่เพียงทหารเลวเท่านั้น ข้ากำลังใหญ่ที่สุดในเมืองนี้ ถ้าขัดขวางข้า ข้าจะตัดมือตัดตีนเจ้าเสีย หลีกไปให้พ้น ทุยมันไส้
ทหารยามทั้งสองคนหลีกทางให้โดยดี จอมอัศวินโต๊ะแบนหันมาทางคณะพรรคของเขาแล้วพยักหน้า
ไปเว้ยกันอนุญาตไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเพราะขณะนี้กันเป็นอภิสิทธิ์ชนอยู่เหนือกฎหมาย
เจ้าคุณปัจจนึกยกมือตบบ่าเสียงวน
เราอย่าเข้าไปเลยวะ สิ่งใดที่เขาหวงห้ามและเป็นที่สักการะนับถือของคนอื่น เราก็ไม่ควรจะล่วงละเมิด บ้าแล้ว
อาเสียดู
หรือคุณอาจะฟันดาบกับผมตัวต่อตัว แน่ไม่รู้จักจอมอัศวินผู้พิชิตตรีภพซะแล้ว คุณอาแก่แล้วไม่ต้องมีปากเสียง ผมบอกให้เข้าไปในถ้ำก็เข้าไปเดี๋ยวจะเจ็บตัว
และกิมหงวนก็เดินนำหน้า พาคณะพรรคของเขาบุกเข้าไปในถ้ำนั้น ภายในถ้ำกว้างขวางมากมีคบเพลิงขนาดใหญ่จุดไว้เป็นแห่งๆ ทหารยามยืนเรียงรายเป็นระยะระยะ พวกทหารไม่มีใครกล้าขัดขวางห้ามปราม ในที่สุดคณะพรรคสี่สหายก็แลเห็นประตูใหญ่บานหนึ่งปิดกั้นผนังถ้ำเสียงหวนหันมาทำตาเขียวกับทหารยามหน้าประตู
เฮ้ยเปิดประตูออก ไม่ข้าจะตัดจมูกเจ้าในฐานขัดคำสั่งจอมอัศวิน
ทหารยามหน้าจ๋อยรีบไขกุญแจเปิดประตูออกทันที
ท่านผู้ยิ่งใหญ่ เชิญท่านเข้าไปเถิด แต่อย่าวิ่งโกยอ้าออกมาก็แล้วกัน
เจ้าแห้วอ้าปากหวอ รีบกระซิบกระซาบถามทหารยามทันที
ในถ้ำเนี้ย มีผีหรือ
ทหารยามหัวเราะเบาๆ
<laughs> ขอเชิญท่านเข้าไปชมด้วยตนเองดีกว่าอย่าให้ข้าพูดเลย
ดร.ดิเรกพูดตัดบท
ผีไม่ใช่สสารไม่มีตัวตนไม่ต้องกลัว
นิกรพูดกับเจ้าแห้ว
ถ้าจะไม่ดีซะแล้วละเว้ยเจ้าแห้ว เราสองคนออกไปรอนอกถ้ำดีไหม เล่นกับผีมันน่าเกลียด เท่าที่กันรู้มา ที่เก็บพระราชทรัพย์ของอดีตกษัตริย์นั้น เขามักจะมีพวกภูตผีโหงพรายเฝ้ารักษา แล้วกันเว้ย
เสียงหวนดู
อัศวินกลัวผีมีอย่างที่ไหนวะ ผีมันจะเก่งกว่าคนเราได้ยังไง ไปเว้ย มีอะไรเกิดขึ้นกันสู้กับมันเอง
เสียงหวนพาคณะพรรคของเขาผ่านประตูเข้าไป ถ้ำในตอนนี้นั้นปราศจากทหารรักษาการ มันเงียบและวังเวงอย่างไรชอบกล มีเส้นทางคดเคี้ยวไปตามธรรมชาติ แต่มีคบเพลิงปักไว้ในระยะห่างกันอยู่ประมาณ30 เมตร ซึ่งพอจะมองเห็นทาง ลึกเข้าไปและลึกเข้าไปในถ้ำตามลำดับ ในที่สุด คณะพักสี่สหายก็เดินมาถึงบริเวณลานกว้างใหญ่ อันเป็นที่สิ้นสุดของถ้ำนี้ แต่พอโผล่เข้ามา ทุกคนก็หยุดชะงัก สะดุ้งเฮือกไปตามกัน จากแสงคบเพลิงที่ปักไว้ ทุกคนต่างแลเห็นร่างโครงกระดูกของปีศาจยืนเด่นอยู่ที่ผนังห้อง มีชายชราคนหนึ่งผมหงอกและหนวดขาวโพลนนั่งอยู่บนแท่นหิน รอบๆแท่นหินเต็มไปด้วยงูเห่าและงูจงอางเลื้อยเพ่นพ่าน นิกรกับเจ้าแห้วตัวสั่นเทิม เจ้าแห้วกระซิบบอกนายจอมทะเลน
รับประทาน ปะอูสะอมขอรับ
นิกรอ้าปากหวอ
ปู่โสม ขอรับ ปู่โสมคือผีเฝ้าทรัพย์
นายจอมทะเลนกลืนน้ำลายเอือก แข้งขาของเขานั้นสั่นพับๆเพราะความกลัวภูตผีปีศาจในถ้ำในเวลาเดียวกันนี้เอง ปู่โสมก็ผุดลุกขึ้นยกมือชี้หน้าคณะพักสี่สหาย และพูดขึ้นด้วยเสียงแหบแห้ง
สูเจ้าผู้บังอาจ สูเจ้ารู้หรือเปล่าว่าที่นี่นั้นเป็นที่เก็บพระราชทรัพย์ของอดีตกษัตริย์ สูเจ้าเข้ามาหาความตายหรือ จงกลับออกไปจากถ้ำเดี๋ยวนี้
ดร.ดิเรกหัวเราะฮือฮือ
ฮะ คุณปู่ครับ พวกผมไม่ได้เข้ามาลักขโมยราชทรัพย์ของกษัตริย์หรอก เราอยากจะชมเป็นขวัญตาเท่านั้น
ปู่โสมตวาดลั่น
ไม่ได้ ชมก็ไม่ได้ ออกไป ถ้าไม่ออกไปข้าจะสำแดงแผลงฤทธิ์เล่นงานพวกเจ้าเดี๋ยวนี้
อาเสี่ยกิมหงวนหัวเราะฮือฮือ
ฮะ คุณปู่แก่จนเนื้อเหี่ยวย่นออกอย่างเงี้ย ผมไม่กลัวหรอก ขืนหลอกผม ผมก็แจกหมากให้คุณปู่เท่านั้น
ปู่โสมโกรธจนตัวสั่นและยกมือทั้งสองวนเวียนไปมา ทันใดนั้นเองร่างของปีศาจตนหนึ่งซึ่งมีแต่โครงกระดูกก็เดินงุ่มง่ามออกมาจากผนังถ้ำในตาแดงก่ำและวาวโรจน์ ในเวลาเดียวกันนั้นเอง จงอางใหญ่ตัวหนึ่งก็เลื้อยนำหน้าพาฝูงงูเห่าอีกหลายตัวปราดเข้ามาเพื่อจะเล่นงานคณะพักสี่สหาย งูจงอางยกตัวของมันขึ้นสูงและแผ่แม่เบี้ยขู่คำราม กลุ่มควันสีขาวได้พวยพุ่งออกมาจากตัวของปู่โสมตลบไปทั่วถ้ำ พอควันจางลง ร่างอันแก่ชราของปู่โสมก็กลายเป็นอสุรกายที่น่าเกลียดน่ากลัวยิ่ง มันมีรูปร่างสูงใหญ่ราวกับยักษ์ ในตาโปนถลนออกมานอกเบ้า ใบหน้าทะมึงทึง เขี้ยวโง้งยาว ท่อนล่างปกคลุมด้วยผ้าเตี่ยวผืนเล็ก ท่อนบนเปลือยเปล่า และเห็นผิวเนื้อสีทองแดง อสุรกายถือตะบองเหล็กอันใหญ่ มันกระทืบเท้า แล้วก็ยกมือขึ้น ชี้หน้าของคณะพรรคสี่สหาย
สูเจ้าผู้บังอาจ สูเจ้าต้องตาย
เจ้าคุณปัจจนึกร้องสุดเสียง
เปิดโว้ยตัวใครตัวมัน
คณะพรรคสี่สหายต่างหมุนตัวกลับวิ่งหนีออกไปจากถ้ำอย่างไม่คิดชีวิต การวิ่งแข่งเป็นไปอย่างน่าดู ตอนแรกเจ้าคุณปัจจนึกนำหน้า แต่แล้วนิกรก็ชิงตำแหน่งที่หนึ่งเอาไป พล กิมหงวน ด็อกเตอร์ดิเรกกับเจ้าแห้ววิ่งอย่างไม่คิดชีวิต ท่านเจ้าคุณปัจจนึกเลยไปอยู่รั้งท้ายตามเดิม พอวิ่งผ่านประตูกั้นผนังถ้ำออกมาได้ คณะพรรคสี่สหายก็ช่วยกันปิดประตูโดยเร็ว ทหารยามผู้รักษาประตูต่างหัวเราะอย่างขบขัน
ท่านผู้กล้าหาญ
ทหารยามพูดพลางหัวเราะพลาง
ท่านได้พบเหตุการณ์ที่สนุกขบขันอย่างนั้นหรือ
อาเสียค้อนประหลับประเหลือกพูดอย่างเหน็ดเหนื่อย
ไม่ใช่เรื่องน่าขบขันเว้ย เรื่องเนี้ยมันเกี่ยวกับความเป็นความตาย
ทหารยามอดหัวเราะไม่ได้
<laughs> ข้าบอกท่านแล้วว่าอย่าเข้าไปก็ไม่เชื่อ <laughs> ชาวเวียงดอยตายซับตายซ้อนอยู่ในถ้ำนี้หลายศพแล้ว เพราะเขาพยายามเข้าไปขโมยพระราชทรัพย์แห่งอดีตกษัตริย์ของเรา
คณะพรรคสี่สหายต่างมองดูหน้ากันแล้วยิ้มให้กัน เจ้าคุณปัจจนึกกล่าวขึ้นว่า
กลับไปวังเถอะพวกเรา เราไปคุยกับสุริยาดีกว่า พรุ่งนี้เช้าเราก็จะออกเดินทางกันแล้ว แล้วก็เราจะได้ไปดูแลพรานหมึกให้เก็บข้าวของสัมภาระของเราให้เรียบร้อยด้วย ข้าวของของเรากระจัดกระจายมาก
พลพูดขึ้นทันที คุณอาพาพวกเราเดินทางกลับไปก่อนได้ไหมครับ ผมน่ะอยากจะพักผ่อนอยู่ที่เวียงดอยนี้อีกสัก 2-3 เดือน รู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่ถูกใจผมมาก เจ้าคุณปัจจนึกตวาดแวด
อยู่ไม่ได้เว้ย ต้องกลับพร้อมๆกัน อย่ามาเหลี่ยมหน่อยเลย ฉันรู้เท่าทันแกหรอก แกน่ะมันรนหาที่ อยู่ดีๆไม่ว่าดีหาความทุกข์ใส่ตัวเอง นี่แหละ โบราณท่านถึงว่า ที่ไหนมีความรักที่นั่นย่อมมีความทุกข์
ครั้นแล้วคณะพักสี่สหายก็พากันเดินทางกลับวังเจ้าแม่สุริยา พลของเรามีอากัปกิริยาหงอยเหงาไปมาก ทุกคนรู้สึกเห็นใจเขาแต่ช่วยอะไรไม่ได้ และพอถึงรุ่งอรุณของวันใหม่ ขบวนเดินทางของคณะพักสี่สหายต่างก็อยู่ในสภาพพร้อมที่จะออกเดินทางได้ ในราว 6:30 น.เจ้าแม่สุริยาได้จัดเลี้ยงอาหารเช้าแก่คณะพักสี่สหายเป็นครั้งสุดท้ายภายในพระตำหนักใหญ่ของพระองค์ ตลอดเวลาที่ได้ร่วมรับประทานอาหารกัน มหาเทวีทรงสดชื่นรื่นเริงอย่างน่าประหลาด จนกระทั่งอาเซียกิมหงวนอดรนทนไม่ได้จึงทูลถาม คุณสุริยา คุณไม่คิดถึงเจ้าพลหรอกเหรอครับ เจ้าแม่สุริยาทรงพระสวน ทำไมจะไม่คิดคะ สิ่งที่เรารักและบูชาที่สุด เมื่อจากเราไปเราก็ต้องคิดถึงและอาลัยรักเป็นธรรมดาอยู่เอง เสียงหวนขมวดคิ้วย่น แต่คุณไม่ได้แสดงท่าทีเศร้าโศกเสียใจแม้แต่น้อย คล้ายกับว่าคุณไม่ได้รักใคร่ลูกชายของผมเลย พลยกมือเขกศีรษะเสียงหวนดังสนั่น
นี่แน่ลูกชาย
มหาเทวีทรงพระสวน <laughs> อย่าสงสัยอะไรเลยค่ะอาเซีย ดิฉันถือว่าความรักก็เหมือนกับเกมกีฬา เมื่อเราเอาชนะมันไม่ได้เราก็ต้องแพ้มัน ดิฉันปลงตกแล้ว ในชาติก่อน ดิฉันกับพลไม่เคยร่วมบุญกันมา ชาตินี้ เราจึงเพียงได้แต่รักกันเท่านั้น นิกรพูดเสียงคับปากเพราะว่ามีอาหารอยู่ในปากจนไม่มีที่ว่าง
ครับ จริงครับ
นายแพทย์หนุ่มหันมามองดูนายจอมทะเลนอย่างเศร้าใจ
กลืนซะก่อนเถอะวะแล้วค่อยพูด
นายจอมทะเลนยิ้มแห้งๆ
มันกลืนไม่ลงมันแน่นปากไปหมดแล้ว
เสียงหัวเราะดังขึ้นลั่นห้อง เจ้าคุณปัจจนึกยกมือตบพระเศียรมหาเทวีเบาๆ แล้วท่านก็ได้พูดปลอบโยนหล่อนด้วยความสงสาร
หลานสาว หนูเก่งมากที่เอาชนะตนเองได้เช่นนี้ ขอให้หนูจงพยายามลืมเจ้าพลเสียเถิด นึกซะว่า มันเป็นสัตว์ไม่ใช่คน อ้าว
พลอุทานลั่น
ไงว่าอย่างนี้ล่ะครับ
เจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะชอบใจ
ฮะ ก็จริงๆนี่ว่า แกมันชอบหลอกเด็กหลอกเล็กให้หลงรักแกเสมอ แล้วผู้หญิงก็ชอบรักแกซะด้วย แต่หากว่าอาเป็นผู้หญิง จ้างอาก็ไม่รักแก
พลหัวเราะ <laughs> ผมก็รับประทานไม่ลงเหมือนกันครับ การรับประทานอาหารเช้าสิ้นสุดลงในเวลา 9 นาฬิกา คณะภาคสี่สหายต่างก็พากันร่ำลาเจ้าแม่สุริยาด้วยความอาลัย แล้วก็พากันออกไปจากห้องรับประทานอาหาร ปล่อยให้พลได้ลามหาเทวีอีกครั้งหนึ่ง เมื่อนายพัชราภรณ์ออกจากห้องนั้น ทุกคนต่างก็เห็นรอยลิปสติกเป็นรูปริมฝีปาก ติดอยู่ที่ใบหน้านายพัชราภรณ์หลายแห่ง ขบวนเดินทางของคณะพักสีสหาย พากันออกเดินทางในเวลา 7 นาฬิกาตรง มีทหารของมหาเทวี1 กองร้อย ติดตามไปส่งที่เชิงเขา อันเป็นพระรับสั่งของนางพญาผู้เลอโฉม เจ้าแม่สุริยาได้ประทับยืนอยู่หน้าพระตำหนัก ทอดพระเนตรคณะพักสี่สหายอย่างเศร้าพระทัย แต่ไม่ลืมโบกพระหัตถ์ให้ พอขบวนเดินทางลับพระนคร พระนางสุริยาก็ทรงพระกันแสง รีบเสด็จเข้าตำหนักทันที ไม่มีใครรู้ว่า พระนางสุริยาจะโทมนัสรันทดพระทัยสักเพียงใด เรื่องราวของไพรมัจจุราชก็ดำเนินมาถึงตอนจบแล้วนะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานบ้านนิยายด้วยนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ